สวัสดีครับ พบกับช่องกินกับจัน Channel ครับ วันนี้ได้ต้มกระดูกหมูใส่ใบมะขามทุกคน แล้วก็มีส้มตำทุกคน เผ็ดๆ ด้วยทุกคน เพิ่งตำมาเสร็จเมื่อกี้ทุกคน ก็มีผัก มีแต่บักแตงทุกคน ก็เพิ่มเติมด้วยไก่ทอดทุกคน มาเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวนำกันทุกคน กินข้าวเที่ยงนำกันทุกคน ก็ตอนไปกินก็ฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยเนาะทุกคนเนาะ เป็นกำลังใจเนาะทุกคนนะ มาเด้อทุกคน แซ่บๆ นำกันครับ กินแบบบ้านๆ ทุกคน กับข้าวหอมร้อนๆ ทุกคน มาเด้อทุกคน ต้มกระดูกหมูใส่ใบมะขาม อย่างแซ่บเลยทุกคน ซดน้ำ น้ำยังอร่อยเลยทุกคน ไก่ทอดมานำ เข้ากับส้มตำด้วยทุกคน นี่ทุกคน เอามาแกม <laughs> กรอบมากเลย กระดูกหมูกับใบมะขามเข้ากันเลย <laughs> น้ำอร่อยมากคน ส้มตำอยู่ข้างๆ พี่น้อง ผมมองไม่เห็น แซ่บมากครับ นี่ทุกคน ส้มตำ เผ็ดๆ เลยทุกคน แบบบ้านๆ ข้าวเที่ยง แต่ไม่รู้ลงตอนไหนคลิปเนี้ย ถ้าตัดเสร็จก็ลง น่าจะลงเย็นๆ หน่อย ราดน้ำกับข้าวด้วยครับ กับข้าวสองอย่าง <laughs> ส้มตำกับต้มกระดูกหมู มาเด้อ มีใบด้วยทุกคน อร่อยมากครับ อร่อยจนข้าวใกล้จะหมดแล้ว ต้มกระดูกหมูทุกคน อร่อยจริง ข้าวหมดเลยพี่น้อง เติมข้าวก่อน เอาใส่ที่คนเลย ซื้อเข้ามา มาแล้วพี่น้อง ลุยกันต่อ สับไก่ก่อน แซ่บมาก น้ำปลาร้านะ อร่อยมากทุกคน เข้ากันเลยเนี่ย ไก่ด้วย เข้ากันกับส้มตำนี่แหละพี่น้อง มองไม่เห็นนะ เต็มปากเลย ยังอร่อยเลย น้ำปลาร้า ไก่อย่างกรอบเลยพี่น้อง ส้มตำของเรา จะหมดแล้ว เหลือแต่น้ำแล้ว ต้มกระดูกหมู ไก่ก็เลยจะหมดแล้ว อร่อยจริงทุกคน กระดูกหมู ส้มตำตาม น้ำหน่อยนะ จับด้วยข้าว โอ้ โอ้ เผ็ดมากทุกคน โอเค ทุกคน หมดแล้วทุกคน ต้มกระดูกหมูแล้วก็กับส้มตำทุกคน โอเค ทุกคน ก็คลิปผมก็มีเท่านี้ทุกคน ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยทุกคน ขอบคุณครับที่รับชมทุกคน บ๊ายบาย